แอฟทักษอรเคลื่อนไหวโพสต์แบบนี้หลังโผล่อยู่ในสตอรี่พิธา เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยทีเดียวสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้กำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรพักสุขเจริญล่าสุดทางด้านทิมพิธาโพสต์สตอรี่ถึงแอฟทักษอรกลางดึกโดยงานนี้ทางด้านทิมพิธาได้ออกมารีโพสต์สตอรี่ที่แฟนคลับได้แท็กมาและมีรูปของแอฟทักษอรอยู่ด้วยแต่ที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันสุดๆเห็นที่ว่าจะเป็นเพลงที่ทิมพิธาดีดกีตาร์ร้องเพลงคืนนี้ขอหอมซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่ทิมพิธาได้รีโพสต์สตอรี่ดังกล่าวก็ทำเอาแฟนด้อมส้มแฮชแท็กแอฟทิมนั้นใจฟูกันเลยทีเดียวโดยเราได้นำความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตมาให้ได้อ่านกันด้วยค่ะและล่าสุดนั้นแอฟทักษอรได้ออกมาเคลื่อนไหวกลาง ไอ จี ตัวเองด้วยโพสต์นี้ซึ่งได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะออกงานพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Love your skin at Destiny Clinic ก่อนที่งานนี้จะทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เห็นชุดนี้แล้วนึกถึงพ่อส้มรีสตอรี่เลยค่ะเชียร์เชียร์นะคะรูปแรกที่พ่อรีสตอรี่สวยทุกรูปเลยค่ะรูปนี้คุ้นๆนะแม่เหมือนเห็นที่ไหนสักที่เมื่อคืนสวยสว่างมากค่ะแม่รูปนี้พ่อส้มรีสตอรี่นะคะแต่ก่อนหน้านี้มดดำเฉลยสัมพันธ์พิธาสงกรานต์ที่หลายคนยังไม่รู้หลังคนจิ้นแอฟว่าทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันสมัยก่อน ในรายการแฉได้มีการรายงานข่าวพิธาที่ไปออกรายการโหนกระแสในช่วงหนึ่งที่พูดถึงแอฟทักษอรงานนี้มดดำคชาภาก็ได้มีการเปิดเผยว่าแอฟและพิธาเขารู้จักกันมานานมากแล้วส่วนเมื่อก่อนพิธาและสงกรานต์ก็เป็นเพื่อนรักกันด้วยเขารู้จักกันมานานมากเอาง่ายๆก็ตอนลูกของแอฟเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เกิดอะเมื่อก่อนทีมกับสงกรานต์เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็กๆแล้ว